โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็ขณะนี้ตอนนี้ช่องมีทำ openchat เนาะ เพิ่งเปิดห้องใหม่ๆเลย แล้วก็มีทำ Facebook เป็นเพจด้วยนะ ก็เข้ามาติดตามกันได้เลยนะครับ openchat กับ Facebook ลิงก์อยู่ใน description นะ ก็สามารถเข้าไปกดจอยกดติดตามกันได้เลยนะ เข้ามาคุยในห้อง openchat กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็มาคุยกันได้เลยนะ ผมจะอยู่ตอบค่อนข้างจะตลอดเวลาเนาะ แล้วก็โอเค ก็เชิญติดตามคอนเทนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในห้อง openchat นะสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ วันนี้มาอยู่เกม ravenwatch นะครับ แล้วก็คงเป็นการเปิดศักราชคลิปเกมซีรีส์ roguelike นะสักที จริงๆ ส่วนตัวเป็นคนชอบเล่นเกมแบบ เอฟ พี เอส กับ roguelike อยู่แล้วเนาะ จริงๆ ชอบเล่นหลายแบบเลยอะ Turn Based ก็เล่นนะ Defense ก็ชอบ เออ แต่ส่วนมากชอบเน้นเป็น พี วี อี นะ โดยโดยโดยนิสัยส่วนตัวแล้วอะนะ เรามาดูดีกว่าว่า ravenwatch คือเกมแนวไหนนะ อันนี้ผมเล่นไปแล้วประมาณสามเกือบเกือบสามสิบชั่วโมงนะ ตอนแรกตัวละครมันจะมีทั้งหมดสี่ตัว โดยธีมเกม roguelike คือแนวตายเกิด ตายให้ชินแล้วรู้สึกเฉยชินชากับมันนะฮะ โดยเกมนี้นะฮะ ตัวละครที่เขาจะให้เราเล่นเนี่ย มันจะมีทั้งหมดสี่ตัวตอนเริ่ม มี Scalet นะฮะ มี Pied Piper แล้วก็ Beowulf นะ แล้วก็ Snow Queen พอเราเล่นจบตัวละรอบอ่ะ มันก็จะปลดอลาดินมา แล้วก็พอจบรอบแรกจบมันจะปลดอลาดิน รอบสองจะปลดเมเมนูซ่าหรือเมลูซีนตัวนี้นะ ตัวที่สามที่ปลดได้จะเป็นตัวเก็บเพตโตนะฮะ หรือว่าคนที่สร้างหุ่นคินอคคิโอนั่นเองนะฮะ ตัวที่สี่ตัวล่าสุดนะ คือซุนวูคงหรือว่าซุนงอคงนั่นเองนะฮะ เออ มาตัวแรกมาดูกัน Scalet คือหนูน้อยหมวกแดง ง่ายๆเลยมันคือหนูน้อยหมวกแดงในยามกลางวันและในยามกลางคืนเธอคือหมาป่า เออ คือ ravenwatch เป็นเกมที่เอานิยายทั่วโลกอะนิยายดังๆอะที่แบบคนส่วนมากถึงจะไม่ใช่ทุกคนรู้ แต่คนส่วนมากก็รู้ว่าเขาคือใคร อย่างเช่นตัวนี้นะหนูน้อยหมวกแดงนะ กับหมาป่า เออ ก็แปลกดีเอามาแบบกลางวันเป็นหนูน้อยหมวกแดงกลางคืนเป็นเป็นหมาป่า โดยความสามารถของเธอก็แบบโอเคอยู่นะ เออ ผมไม่ลงความสามารถไหม เดี๋ยวไว้ค่อยทำคลิปแยก ค่อยทำตลอดเลย ไม่รู้ได้ทำสักทีหรือเปล่า ตัวที่สอง Pied Piper ครับ เป็นนักเป่าขลุ่ยหรือเป่าอะไรเนี่ย trumpet หรือไม่ใช่ trumpet อะไรไม่รู้อ่ะ อันนี้เรียกว่าอะไรวะ ขลุ่ย เพื่อบังคับสัตว์ได้ โดยหลักๆแล้วในนิยายของเขาจะบังคับหนู เห็นเขาเป็นนิยายเศร้านะ แต่ผมไม่เคยดู Beowulf ตัวนี้ผมไม่รู้เลยว่ามาจากตำนานเรื่องไหน แต่ดูแล้วเหมือนไวกิ้งนะ เออจุดเด่นของน้องคือการ parry ฮะอย่าเรียกว่าน้องเลยเรียกว่าลุงเดี๋ยวลุง เป็นนักดาบแล้วกันใส่นักดาบ เออแต่ skill แปลกนะ อันนี้เป็นมีดคู่กับกรงเล็บ ตอนเช้ามีดคู่กลางคืนกรงเล็บใช่ป่ะ Scalet Pied Piper นี่ใช้ดนตรีเป่าแล้วเป็น damage แล้วก็บังคับหนูไปทำ damage ได้ ส่วนไอเนี่ย Beowulf อะเป็นดาบใหญ่ แล้วก็ใช้มังกรในการทำ damage ได้ แล้วก็มีการบล็อก Snow Queen นะฮะ คือเอลซ่าครับ แช่แข็งให้หมดแล้วระเบิดน้ำแข็งฮะ เออ อาราดินใช้ดาบคู่กับยักษ์จินนี่นะ ยักษ์ในตะเกียง เม เม เมลูซีหรือเมดูซ่าเนี่ย เออจริงๆมันต้องไม่ใช่ไม่ใช่เมดูซ่านี่หว่า มันคือนางเงือก เมดูซ่ามันคือ งู นี่คือนางเงือก เมลูซีน เออเออตำนานนางเงือกเหรอ ไม่รู้เว้ย เออแต่ว่าการโจมตีของเธอคือการร้องเพลงแล้วบังคับลูกกลมๆ เออคล้ายๆผิวปากทำ damage เราบังคับลูกกลมๆออกไปโจมตีก็เจ๋งดีนะ เกปเปโต้นะฮะ ง่ายๆเลย นิยามของเกมเมอร์คือสาย summon เออ เธอลุง เธอน้องไม่ใช่ ลุง ลุง ลุงคือสาย summon นะ จะสร้างหุ่นขึ้นมาโจมตี ซุนหงอคงครับ ตัวนี้มีสองสายฮะ คือต้องบอกว่าเป็นตัวที่เล่นยาก เพราะว่าจะบอกว่าเล่นสายชนอย่างเดียวก็ไม่ได้ damage อย่างเดียวก็ไม่ได้ เป็นตัวที่เล่นยากแล้วก็ไม่รู้จะเล่นให้ดูได้ไหมด้วยนะ มาเดี๋ยวคลิปนี้ผมมาเริ่มที่ Scalet level สองเอง ถึงผมจะเล่นมาเกือบ สามสิบ ชั่วโมง ผมก็เล่นหลักๆแค่อาลาดินเนาะ เมลูซีน แล้วก็เกเปโต้นะที่เล่นหลักๆตอนนี้ ยังไม่ได้ลงรายละเอียดกับ Scalet เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกัน จะเห็นว่าเลเวลสองเองนะ เลเวลมีผลกับทางเลือกของ skill ตรงนี้ คือ คือไม่ใช่ คือไม่ใช่ว่าพอเราปลดเลเวลเยอะๆเราน้องจะเก่งขึ้นอย่างแบบมี stat อะไรอย่างนั้น ไม่มี มันแค่ปลดทางเลือกของ skill เพิ่มขึ้น คือจะมี skill ให้เลือกเล่นได้มากขึ้นนะ แต่ไม่ได้แปลว่าน้องจะโหดขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าเป็นยังไงกัน กับเกมแรกของคลิปนะฮะ อาจจะเละเทะ เฮ้ย นี่ผมลงแบบยากเปล่าวะ <laughs> ลงแบบยากนี่คือ
Stick around here too long.
ช็อก โอเค มาถึงนี้จะเป็นการอัพ talent นะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะนะ talent โอ้โห talent อันแรกอ่ะ คือทำให้ skill special เอ่อปาได้ไกลขึ้นเนาะ แล้วก็สร้าง damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นระเบิดเหรอ explosion now target farther เอ๊ะ น่าจะน่าสนใจเหมือนกันนะ อันที่สอง Devour นะฮะ ต้องทำ quest ก่อน ยี่สิบ ครั้งนะ โดยแต่ละครั้งในการทำคือฆ่าด้วย Werewolf Skill Power เดี๋ยวอะไรคืออะไรเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะ ถ้าเกิดเราทำ quest ครบ ยี่สิบ ครั้งเนี่ย คือฆ่าด้วย Werewolf ด้วย Skill Power แล้วอะครบ ยี่สิบ ครั้งเราจะได้เอ่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ chance no cooldown on Q U อ่า เอา for both form ด้วยคือถ้าเกิดฆ่าด้วย skill power แล้วจะไม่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 ติด cooldown มันจะ reset cooldown ให้ นี่ฮะ มันจะบอกอยู่นี่ เอาดาวเมาส์มาชี้นะ อันแรกคือ trait trait คือ skill ตัว Q ซึ่งอันเนี้ยตัว Q น้องไม่มีอะไรเลย น้องกดไม่ได้ เพราะว่าตัว Q ของน้องคือการแปลงร่างกลางวันกลางคืน กลางวันเป็นหนูน้อยหมวกแดงกลางคืนเป็นหมาป่า แค่นั้นเลยนะ ส่วน skill เมาส์ซ้ายครับเป็น Attack ตีธรรมดา เออ เมาส์ขวาคือ skill Power ก็คือ skill ที่ใช้บ่อย Special ขึ้นมาหน่อยก็คือ skill Special กดตัว E กด Shift เรียกว่า skill Defense อ่า แค่นี้เลยนะ เมาส์ซ้าย Attack เมาส์ขวา Power E Special Shift Defense แล้วเราเข้ามาตรงนี้เนี่ย เราจะเข้าใจเพิ่มขึ้นว่า Special เนี่ย อ๋อ คือ skill ปาระเบิดนะ แล้วก็ Power Werewolf Power คือ skill สอง skill คลิกขวา ก็ตรงตัว อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอา Werewolf มาเลยแล้วกันนะ แล้วตรงนี้ก็มี shop ให้เรานะฮะ มาดูไว้ มี Mirror นะ Mirror เอาไว้ Copy คล้ายๆ item นะ นะ ในแผนที่ฮะ ดวงตาไว้เปิด map พยาบาลไว้เพิ่ม Max เอช พี ฮะ อันนี้เงินนะ คริสตัลคือเงิน แล้วเดี๋ยวจะมีหีบ มี grimoire grimoire หรือสมุดคัมภีร์นะ ก็จะไว้อัพ skill หาของต่างๆ roguelike ก็จะเป็นการเก็บเลเวลในรอบอะนะ โอ้ย เยอะจังเลย เออเอาดิ อันนี้คือเงินนะฮะ เงินของเกมนี้ ผมว่าผมลงแบบยากสุดมาป่ะเนี่ย ตีแค่สองน่าจะใช่ อุ้ย ตายดิงี้ โอ้โดนระเบิดตัวเองด้วย คือเอาน้องมาลงโหมดนี้ไม่ไม่ดีแน่ๆเลยอะตูม เลือด โอ้โห นี่แน่ เออ เนี่ยตอนดึก passive ของน้องนะฮะ หรือ skill ตัว Q talent ของน้องคือ พอตกดึกแล้วน้องจะแปลงร่างเป็นพี่ werewolf ครับ อุ้ย โอ้โห วันนี้คือเอาเลเวลสองมาลงยากสุดฮะ จริงๆเลเวลอาจจะไม่ได้เกี่ยวขนาดนั้น แต่ว่าความชำนาญนั้นมีผลแน่นอนฮะ ดูดเลือดมาก่อนลูก โอ้ย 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 โอ้ ไม่ทันได้ดูดเลือดเลย อย่าเพิ่งเช้านะ ขอดูดเลือดหน่อย quest ครบยัง quest เก้าทับยี่สิบฮะ คือเกมไม่ได้ง่ายนะฮะ roguelike ไม่ใช่เกมที่ง่ายฮะ Deal damage to all allow trigger defense ก็คือเรากด defense ปุ๊บมันก็จะทำ damage รอบๆนะ Special apply อืม ไอตัวนี้คือหมายความว่าทำให้ตัวมันอ่อนลงหรือโล่แตก To all enemy hit อ่าก็คือ skill ทุบพื้นในร่างหมาป่าหรือปาระเบิดนะ จะทำให้ติดโล่แตกสามวิ ผมว่า damage รอบตัวน่าจะดีกว่าเปล่าวะสามวิก็ตัวอ่อนก็ได้
I smell more over there.
งับ
Where are the others?
นี่ฮะกรีมัว แต่ผมว่าผมไปกรีมัวไม่ไหวแน่เลยวะนี่มันโหมดยากนะ ไม่ใช่แบบโหมดง่ายบ้าเอ้ย
You stand no chance.
ตรงนี้ก็มีแค่จุด save อ่ะ โคนมันก็ไป กัดเงียบ
Dawn breaks.
กีมัวจะไหวไหมนะ กีมัวมันค่อนข้างยากเอาจริงๆไม่ได้ง่ายเช้าหรอ โอ้ no ผมว่าเลเวลผมไม่พอสำหรับเช้านี้ โอ้ยแต่ skill ระเบิดกับร่างนี้ก็โอเคนะ นี่แน่ทีมเอ้ยโอเคอยู่ เฮ้ย skill ระเบิดแล้วทำให้โล่แตกโอเคนะ เข้ากว่าเข้ากว่าหมาป่าไงไม่รู้ บูม โอ้ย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  ไม่น่าเปรี้ยว บูม ขบู ขบู บูอุ้ยทันเว้ยทันเหรอ <gasps> ไม่ทัน โอ้ยนึกว่าตายแล้ว ตายแล้ว เลเวลก็ไม่ได้ passive ไม่ได้ได้อย่างเงี้ยแบบพลาด ไม่ได้ passive skill มา up คือจริงๆนี่แทบจะยอมแพ้เริ่มใหม่ได้เลยนะ มาลงแบบยากเฉยเลยแล้วเล่นไม่เป็นแบบ คือแบบเวลาเล่นแบบยากบางทีมันก็ต้องแบบ ต้องฝึกตัวให้คล่องอ่ะไม่ใช่มาแบบ อย่างเงี้ย นี่แน่ไม่ตายอีก อุ๊ ปล่อยตายเลยได้ไหมปล่อยจอย นี่แน่ เดี๋ยว อ้าวลากมาไกลเกิน เศร้าแป๊บเนี่ยมีหีบ
Not much to do around here.
จริงๆแม่งน่าไปเอาหีบก่อนแต่หนูน้อยหมวกแดงก็สนุกดีอะเนี่ย นี่ไงทำตัวบางแล้วก็พุ่ง พุ่งมาซอย ไอ้ดาบไอ้ดาบที่ขึ้นสามดาบไว้ทำอะไรผมยังไม่รู้เลยเนี่ย โอ้ยเจ็บ ตายหมด เจ็บอีกแล้ว ใกล้ตายละ คือไม่ต้องไม่ต้องตั้งใจไปตายก็ได้นะ เดี๋ยวก็ตาย โอ้ย เอ้ย โอ้แปลงร่าง โอ้ คือมันดูดเลือดแล้วมี cooldown เนี่ยยากสุด บ้าบอ เนี่ยอ่ะ ให้ดูเลยว่าพอจบรอบปุ๊บมันได้ อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้ครับ ซึ่ง อี เอ็กซ์ พี ตรงเนี้ยมันจะเต็มหกนะนะ patch วันนี้เต็มหก ตอนนี้มันเลเวลสาม มันก็จะได้เป็นหลอดตรงนี้ฮะ Y attack ก็คือ skill attack เมาส์ซ้ายเนี่ยจะโจมตีไกลขึ้นแล้วก็ deal skill deal damage แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่ได้หมายความว่ามัน add มาให้ตัวนี้เลยนะ เราต้องไป random ในเกมอีกทีหนึ่งเพื่อจะได้โอกาสออกอันนี้ เออ คือมัน คือคุณต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเว้ย ไม่ใช่ว่าแบบได้ทุกอย่างแล้วทำให้ตัวเก่งขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีครับเกมเนี้ย เกมนี้แบบต้องบอกว่าแบบเป็น roguelite ที่ค่อนข้างโหดเลย เพราะปกติ roguelite แบบอย่างเกม Hades อะที่ดังๆ มันก็คือเขาจะให้การเติบโตในทุกรอบที่คุณลงถูกปะแต่เกมเนี้ยเขาบอกว่าไม่ได้ให้การเติบโตมึงนะ แต่ไป random ในเกมเอาคุณจะได้ skill ไหน ซึ่ง skill บางอันก็ดี skill บางอันก็อาจจะไม่ดีกับบาง build มันต้องเลือก build เล่นครับ มันมีหลาย build เลยทีเนี้ยเพราะคุณจะเล่น build attack build special build power คุณไม่สามารถเล่นได้ทุกอันในแบบรอบเดียวอะซึ่งรอบหนึ่งมันประมาณมีสองด่าน สี่สิบ นาทีจบ แล้วจบปุ๊บก็คือต้องเริ่มใหม่หมด แค่นั้นเลยนะ เออ skill ที่สองครับ ในร่างมนุษย์จะวิ่งเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ร่าง werewolf จะเลือดเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ max เอช พี ก็โอเคนะ แต่ว่าผมว่าเฉยๆ damage น่าจะดีกว่า อ่ะโอเคก็ประมาณนี้ครับผม ก็เป็นคลิปแรกนะ ของหนูน้อยหมวกแดงสั้นๆ เดี๋ยวไว้หาโอกาสเล่นเต็มๆให้ดูนะ แต่ถ้าเวลนี้เนี่ย เวลสองเวลสามผมคงไม่ผมคงลงวันแรกไม่ก็อันที่สองนะ แบบมันกำลังกำลังดีอ่ะ อันที่สามนี่ผมผ่านรอบเดียวเอง เออ ผมผ่านด้วยตัวนี้ ไปรอบเดียวเอง ซึ่งอันที่สี่ยังไม่เคยผ่านเลย แล้วก็เกมนี้นะฮะเล่นกับเพื่อนได้ co-op ได้ ซึ่งการ co-op นั้น โอ้โห เดือดมาก เดี๋ยวมีคลิปให้ดู เราไว้เจอกันนะครับ โอเค เจอกันครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ยังไงฝากกด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย